กระทรวงแรงงานโดยเลขาอารีค่ะนำทีมรวมพลังยุติการใช้แรงงานเด็กย้ำไทยเดินหน้าขจัดแรงงานเด็กทุกรูปแบบค่ะ นายอารีไกลนราเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเป็นประธานเปิดงานกิจกรรมวันต่อต้านการใช้แรงงานเด็กโลกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยนายอารีได้กล่าวในพิธีเปิดว่ากระทรวงแรงงานให้ความสำคัญกับการปกป้องสิทธิเด็กและยุติแรงงานเด็กในทุกรูปแบบผ่านความร่วมมือจากทุกภาคส่วนทั้งในประเทศและระดับสากลพร้อมผลักดันนโยบายในการคุ้มครองส่งเสริมและสร้างความตระหนักรู้เพื่อให้เด็กไทยได้รับการศึกษาสุขภาพและพัฒนาการที่เหมาะสมเติบโตเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืน สำหรับกิจกรรมรณรงค์เนื่องในวันต่อต้านการใช้แรงงานเด็กโลกเป็นการแสดงถึงความมุ่งมั่นของประเทศไทยในฐานะสมาชิกขององค์การแรงงานระหว่างประเทศหรือ ไอ แอล โอ ซึ่งให้สัตยาบันอนุสัญญา ไอ แอล โอ ฉบับที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง ว่าด้วยการขจัดรูปแบบที่เลวร้ายที่สุดของการใช้แรงงานเด็กและฉบับที่ หนึ่งร้อยสามสิบแปด ว่าด้วยอายุขั้นต่ำในการทำงานค่ะ ทางด้านนายสุรสิทธิ์ศรีแก้วรองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานได้กล่าวเพิ่มเติมว่า องค์การแรงงานระหว่างประเทศหรือ ไอ แอล โอ ได้กำหนดให้วันที่ สิบสอง มิถุนายนของทุกปีเป็นวันต่อต้านการใช้แรงงานเด็กโลกเพื่อให้ประชาคมโลกตระหนักถึงปัญหาการใช้แรงงานเด็กที่เกิดขึ้นทั่วโลกและร่วมรณรงค์ส่งเสริมให้มีการดำเนินการเพื่อบรรลุเป้าหมายในการยุติการใช้แรงงานเด็ก โดยในปีนี้นะคะได้กำหนดแนวคิดหลักคือเร่งดำเนินการเพื่อยุติการใช้แรงงานเด็กทั่วทุกที่กันเถอะหรือ Let's speed up effort to end child labor everywhere กระทรวงแรงงานโดยกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจึงได้จัดกิจกรรมวันต่อต้านการใช้แรงงานเด็กโลกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขึ้นในวันพฤหัสบดีที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อแสดงถึงความมุ่งมั่นและเจตนารมณ์ของภาคีทุกภาคส่วนโดยร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการแก้ปัญหาอย่างบูรณาการเพื่อยุติการใช้แรงงานเด็กในทุกรูปแบบให้หมดสิ้นไปจากประเทศไทย โดยการรวมพลังและความร่วมมือของทุกภาคส่วนในครั้งนี้ทั้งในห้องประชุมและผ่านระบบออนไลน์เป็นพลังสำคัญที่จะช่วยผลักดันให้การดำเนินการขจัดการใช้แรงงานเด็กเกิดผลในทางปฏิบัติและส่งต่อเป็นพลังบวกไปสู่ระดับประเทศและระดับโลก และขอเชิญชวนภาคประชาสังคมและประชาชนทั่วไปร่วมรณรงค์ต่อต้านการใช้แรงงานเด็กด้วยการโพสต์ภาพแสดงสัญลักษณ์ชูฝ่ามือขวาด้านหน้าติด แฮชแท็ก End Child Labor สองพันยี่สิบห้า ผ่านสื่อโซเชียลมีเดียตลอดเดือนมิถุนายนนี้